THC Gang เอ้ย
โยโย่ พวกกูละมาโบยบิน พวกสัตว์แล้วก็มาโชว์จริง
Sean on the beat.
พวกกูน่ะละจะโบยบิน แก๊งกูละโทรทิ้ง โทรศัพท์กูละเจ็ดยายเก็ตไฮ ไอสัตว์ทำมาโทรไฟ พวกกูละแก๊งชาย แก๊งกูละโชว์จริงอ้าว เอาแล้วก็เนียน
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องอย่ามาดิดกู กูดิดหมดนะไม่สนพี่น้องไม่ใช่มิตรกู พวกมึงทำอะไรไว้ให้ไปคิดดู มึงขโมยของกูทำไมไม่คิดดู หรือมึงอยากเห็นคุณจรร่างจอมมันบู แต่มึงมาไม่แดกไว้อย่ามาดิดกูแรปมึงห่วยแต่โฟลเดิมเดิมอย่าไม่ต้องมาดิดกู มึงไม่ใช่มิตรไอสัตว์มึงเป็นศัตรูกูไม่ใช่มิตรไอสัตว์มึงเป็นหมาจรจัดอยู่ในวัดกูไม่ใช่มิตรมึงเกินในของสักนิด
พวกกูละมา get high ต้องเรียกกูว่าพี่ชาย เอาไอสัตว์กูไม่รับนาย แก๊งกูละฟรีสไตล์แรปได้ทุกฟาทุกคีย์ทุกคีย์ทุก drill ทุกบาร์ทุกไอสัตว์นับบาร์ไม่เป็นแต่เอาลำจับตัวจริงอะ โคตรจะเคน แรปฟรีสไตล์ได้แรปสไตล์นอกแรปกูอยู่ในสัตว์อยู่ไม่คอกแก๊งกูไอสัตว์เดี๋ยวไปบล็อกกดมึงทีเดียวไอสัตว์เดี๋ยวเป็นหม้อ แก๊งกูอาจจะไม่ใหญ่ เดี๋ยวกูแล้วเป็นพาย สไตล์กูและสไตล์ใครกูให้ fuck you พวกกูละมีควยลาย แก๊งกูละโชว์โฟ แก๊งกูละก็ get โช get high แล้วก็ follow แก๊งกูละมันโนโช แก๊งกูละก็โชว์จริง แก๊งกูแก๊งมึงแม่งตัวจริง
เมียมึงก็โดนกูเปิดซิง
แต่
เมียมึงก็โดนกูเปิดซิงเอ้
เอ้ยเอ้ย
ย
เอ้ย เอาเดี๋ยวดิเอาดิ เฮ้ยหวานได้ไหม
เนี่ยอันตุ
อัดเหรอ จอเลยจอเลยจอยูทูบ
กูไม่เคยขอฟรีทั้งสักนิด
เดี๋ยวจะนับจอยูทูบ
มึงเคยส่ง